ขายเท่าไหร่มันเป็นบาทใหญ่เนาะ
จบเกม
กินเหล้ากัน
กินเหล้า
เกิดดีบ่อยู่พุ่น
ก็ดีดี ลุงต้อมงามพร้อม
งามแล้วแม่นบ่
งาม ผู้ใดก็ย่อง
ได้จังหวะพอดีเลย
แม่น ผู้ใดก็ย่องว่า โอ้ ลุงต้อมเฮ็ดดีหยังเพิ่นว่าไป เทิงเขามันก็เกิดดีแหม เกิดแบบงามแหม
บ่เกิน 7 มื้อ 4 มื้อ 3 มื้อ เออ ถ้าเบิ่งดู
เพราะว่า
คือบ่หยอดอะให้นั่น
ว่าที่หยอดอยู่หั่น
มันหนักหลา มันนั่นแล้ว มันไม่หาผู้
มันบ่หลาดอก เพียงแต่ว่า
หาผู้หยอดยาก
เออ พ่อใหญ่หวนก็บ่ว่างดอกว่า
ว่าง รถเดี๋ยวได้การ
บ่ได้ถามนี่ ตัดสินใจคราวเดียวนี่ ไปเห็นเฒ่าเฮ็ด หว่าน หว่าน หว่านพะนะ หว่านก็หว่านนั่นน่ะ มึงกล้าหนูหัวโอกเหมือนมีโอกาสได้บ่หนูหว่านโลดแล้ว
โอ้ย โลด เฮ็ดแล้วก็แล้ว
แม่น
กล้านี่ไว้จะซ้ำ ได้กินได้ก็เอา
แม่น
โอ้ย